คือฉันกับพี่อาร์มีอะไรจะบอกอะ
พี่กับพลอยจะแต่งงานกันแล้วนะ ยังไงเชิญพวกเราสองคนไปร่วมงานด้วยนะ
ยินดีกับทั้งสองคนด้วยนะ
ในที่สุดก็มีวันนี้สักที ฉันเชียร์มาตั้งนาน
พยายามมาตั้งกี่ปีอะสุดท้ายพลอยก็ไปลงเอยกับคนอื่นจนได้ ทำไมฉันมัน loser ขนาดนี้วะเนี่ย เฮ้ย ใช่ต้นไม้แห่งความรักในตำนานหรือเปล่าวะ เอาวะ ท่านครับ เห็นใจผมหน่อย ผมรักพลอยมากจริงๆอ่ะ ช่วยทำให้ผมสมหวังหน่อยนะครับ ผมไม่อยากเป็นผู้ถูกเลือกให้ผิดหวังอ่ะ
ไม่ต้องเสียใจไปนะ
ครับ ป้าเป็นใครเนี่ย
ก็คนที่เธอขอพรอยู่ไงล่ะ เห็นแก่ความสิ้นหวังของเธอ ฉันจะให้พร สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตได้3 ครั้ง
หืม
แต่ฉันไม่การันตีผลนะ เพราะเธอจะต้องแก้ไขทุกอย่างด้วยตัวเอง
ได้ครับ ผมต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสให้ได้
อย่าลืมนะว่าเธอมีโอกาสแค่3 ครั้ง จงใช้มันให้ดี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 
โอ้มีแอคโคด้วย ว่าแต่จะย้อนไปตอนไหนดีวะ
เฮ้ย
โถอยากพานางฟ้าขึ้นสวรรค์เลยวะ
รออะไรอ่ะ ไปดิ
พี่จะทำอะไรอ่ะ
แล้วแกยุ่งอะไรด้วยวะ
หยุดความคิดสกปรกของพวกแกเดี๋ยวนี้นะ
ฮ้าวไอ้นี่
สงสัยอยากเป็นฮีโร่ต่อหน้าสาว งั้นจัดให้มันสักหน่อย เก่งใช่ไหม
แอคเหรอแอคเหรอ
อีกที ต้าเหรอ
เป็นแท็กซี่เหรอมาซ่าฮะ
โอ๊ย
อันนี้ นี่ไป
โอ๊ย โอ๊ เฮ้ย แต่ตอนนั้นฉันสู้ใครไม่ได้เลยนี่หว่า แต่คราวเนี้ยไม่พลาดแน่ ฉันขอย้อนเวลา
เฮ้ย
เหมือนเดิมเป๊ะ คราวเนี้ยฉันไม่เข้าไปให้โง่หรอกเว้ย เฮ้ยอาม มีคนจะทำร้ายผู้หญิงว่ะ
ฮะ เฮ้ย จะทำอะไร แล้วแกยุ่งอะไรด้วยวะ
เอามันหนักๆเอามันหนักๆ เหยียบซ้ายไปเออเฮ้ย
ไอ้กัน
เฮ้ยเป้แกต่อยฉันทำไมวะ
ขอโทษเพื่อน
โอ้โห
มันไวว่ะ
ช่วยด้วยค่ะ มีคนตีกัน ช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ย นักเลงเหรอ
โอ้ยไอ้เป้ จะผลักฉันทำไมเนี่ย
เป็นอะไรไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ
โอ้ย นึกว่ามันจะโดนกระทืบ หล่อมากกว่าเดิมอีก โอ้ยครั้งนี้ไม่เห็น work เลยเว้ย ไม่เป็นไรยังมีอีกหลายครั้งฉันต้องเอาชนะใจพลอยให้ได้
คุณพลอย ผมรู้นะว่าคุณเพิ่งมาทำงานใหม่อะแต่คุณช่วยตรวจสอบก่อนที่จะส่งมาได้ไหม
ค่ะ ต่อไปพอจะดูให้ดีกว่านี้ค่ะ
ถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้น คุณต้องรับผิดชอบนะ
ค่ะ
ตัวเองยังไม่รอดเลย จะเอาอะไรไปช่วยเขาวะ
โอ๊ย เฮ้ยฉันขอย้อนเวลา
ฉันเวอร์ชันเนี้ยทำงานมานาน ถ้ายังพลาดอีกให้มันรู้ไปสิวะ พลอย จำพี่ได้หรือเปล่า เออ เราที่เคยโดนต่อยต่อหน้าเธอไง
พี่เคยเรียนมหาลัยเดียวกับพลอยเหรอคะ
ใช่ ถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกพี่ได้นะ เครียดอะไรขนาดนั้น คิ้วจะชนกันอยู่แล้ว
ก็ รายการสินค้ามันเยอะมากเลยอะพี่นิว แต่พลอยไม่รู้ว่ารหัสสินค้า SLA 413-516 มันคืออะไรอะ ไม่รู้ว่าต้องสั่งเยอะแค่ไหน
โอ้ยสบาย พี่สั่งซื้อมาเป็นร้อยๆรอบแล้ว มาขอดูหน่อย
สั่งของหลักร้อยว่าเป็นหลักพันได้ยังไงอ่ะแกอีกแค่สูตรตัวเดียวทำไมไม่เช็คให้ดีๆรู้ไหมที่ทำมามันเสียหายขนาดไหนทำงานมาทั้งชาติก็ชดใช้ไม่หมดหรอก
ขอโทษค่ะหัวหน้า หนูจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกค่ะ
ไม่เกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่าผมจะไม่เก็บคุณไว้แล้วออกไปเลยนะและพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องทำงานที่นี่อีก
บอสครับ มันเป็นความผิดของผมเองครับ น้องเขาไม่เกี่ยว ผมเอางานน้องเขามาทำอะครับ ผมขอลาออกเป็นการรับผิดชอบ
ดีงานตัวเองมีไม่ทำไปทำงานของคนอื่นงั้นก็เชิญออกทั้งคู่เลยไป
สวยละ แก้อะไรก็ไม่ได้ แถมยังหนักกว่าเดิมอีก
บอสคะ เรื่องนี้ยังพอมีทางแก้ไขได้ค่ะ หมวยโทรไปแจ้งกับทางซัพพลายเออร์แล้วว่าให้ระงับการผลิตก่อน เพราะว่าใบสั่งซื้อมีปัญหา ส่วนที่ผลิตเกินมานิดหน่อยน่าจะไม่กระทบอะไรค่ะ
จริงๆผมคิดว่าดีนะครับสินค้าตัวเนี้ยยังไงก็เป็นที่ต้องการของตลาดอยู่พอดี ผมคิดว่าขายหมดภายในไตรมาสนี้แน่นอนครับ
แล้วถ้าขายไม่หมดล่ะ
ถ้าไม่หมดผมยอมให้ลดเงินเดือนและผมไม่รับโบนัสด้วยครับ แต่อย่าไล่น้องเขาออกเลยนะครับ
รอดไปนะคราวนี้
ยังไงก็ขอบคุณหมวยมากนะ
ไม่เป็นไร เธอ เป็นอะไรมากไหม ไหวหรือเปล่า
ไหวอยู่ ใจดีจังช่วยเราไว้อีกละ เฮ้ยไม่ไม่ไม่ เราต้องจีบพลอยให้ได้ดิวะตอนนี้อามมันได้ใจพลอยไปแล้ว
เป็นแฟนกับพี่ได้ไหมพี่ชอบพลอยมานานแล้วนะ
โอ้ยฉันเขินนะแก จากคู่จิ้นกลายเป็นคู่จริงซะแล้วอะ
มันต้องขอพลอยเป็นแฟนแน่ เหลือพรย้อนเวลาอีกแค่ครั้งเดียวแล้วด้วย ย้อนไปตอนนั้นเลยแล้วกัน ฉันขอย้อนเวลา ครั้งสุดท้ายละ
พลอย เป็นแฟนกันนะ เข้มไปว่ะดูดุด้วย
เดี๋ยวพลอยก็มาแล้วทำไงดีวะ ฮัลโหลพลอย
ฮัลโหลนิวว่าไง
เย็นนี้ไปกินอะไรกันไหม
อิ่มแล้วอ่ะเพิ่งไปกินขนมกับเพื่อนมา
อ๋อเหรองั้นเย็นนี้กลับด้วยกันดิเจอกันหลังออฟฟิศนะ
ไม่เอาอ่ะนิวกลับก่อนเลย
โอ้โหเอาไงดีวะ น้อง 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 จะมีผู้หญิงคนนี้เดินมาประมาณตรงนั้นนะ น้องไปกระชากกระเป๋าให้พี่หน่อยดิพี่จ้าง
กระชากกระเป๋าพี่เหรอครับ
ไม่ใช่หมายถึงกระเป๋าผู้หญิงคนนี้ พอน้องได้กระเป๋าแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่จะวิ่งตามแล้วน้องก็ส่งกระเป๋าให้พี่แล้วน้องก็วิ่งหนีไปเลยนะไม่โดนอะไรหรอก อ่ะพี่ให้
นี่พี่เห็นผมสภาพนี้แล้วจะมาดูถูกกันยังไงก็ได้เหรอ
อะไรของน้องเนี่ยงี่เง่าจังพี่ให้1,000
โหพี่ไม่เอาอ่ะผมมีศักดิ์ศรีนะ
งั้นพี่ให้3,000เลย
เงินซื้อผมไม่ได้หรอก
งั้นพี่ให้หมดหน้าตักเลย ทั้งเนื้อตัวมีอยู่แค่เนี้ย แล้วรีบวิ่งไปเลยนะไม่ต้องพูดเยอะเขาจะมาเจอกันแล้วเนี่ยไป
ได้ครับพี่
เออ ล่อซะหมดตูดเลย
สรุปนิวตัวหาแกงไหม
ไม่รู้
เฮ้ย
ช่วยด้วยค่ะขโมยขโมยเขาขโมย ถุงขยะฉันไปทำไมวะ
นั่นน่ะดิ หิวเหรอ
พลอย มีอะไรหรือเปล่า
อ๋อ พอดีเมื่อกี้มีโจรวิ่งราวอ่ะ
แล้วพลอยเป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไรค่ะมันได้ถุงขยะพลอยไปอ่ะ พี่อาร์มเอาดอกไม้มาให้ใครคะ
<laughs> กะจะเซอร์ไพรส์ขอพลอยเป็นแฟนซะหน่อย แล้วพลอยว่าไงอ่ะ ตกลงไหม
ขอให้สำเร็จเถอะ เอาเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวหยุดก่อนไอ้น้องไอ้น้องหยุดก่อน เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยพี่อย่าแจ้งตำรวจนะครับผมยอมแล้วพี่ผมกลัวแล้วครับพี่
หยุดก่อน เฮ้ยพี่เองไอ้น้อง
โอ้ย ตกใจหมดเลยพี่
ไหนวะกระเป๋า
ฮะนี่ไง
โอ้ย กระเป๋าบ้านแกดิ
<laughs> ไม่ใช่กระเป๋า ขยะเต็มเลย
โอ้ยอะไรวะเนี่ย ฮะ
ตั้งใจทำงานนะแล้วเดี๋ยวเย็นเนี่ยไปกินข้าวกัน
ได้ค่ะอยากให้ถึงตอนเย็นเร็วๆจัง
พี่ก็เหมือนกันไปก่อนนะ
สู้ๆนะคะ
ครับ
ไง อกหักเหรอ
เฮ้ยอะไรใครอกหัก
ก็นิวชอบพลอยไม่ใช่เหรอ
รู้ได้ไง
เฮ้ย ใครๆก็รู้ทั้งนั้นแหละมองจากดาวอังคารยังรู้เลย
มันชัดขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย เพราะฉันมันห่วยแตกอะพลอยก็เลยไม่ชอบ
อย่าไปคิดงั้นดิ นิวก็ไม่ได้แย่นะ คนดีๆยังมีอีกเยอะถ้านิวลองเปิดใจอาจจะเจอคนที่เขาชอบนิวเหมือนกันก็ได้
คิดอย่างนั้นเหรอ
อืม
คนไม่ใช่อ่ะทำงานก็ไม่ใช่อยู่ดีแหละ ก็ได้แต่ยินดีกับเขา
เธอ เป็นอะไรมากไหม ไหวหรือเปล่า รอดไปนะคราวนี้
ขอบคุณหมวยมากนะ
ไม่เป็นไร นิวก็ไม่ได้แย่นะ คนดีๆยังมีอีกเยอะ ถ้านิวลองเปิดใจ อาจจะเจอคนที่เขาชอบนิวเหมือนกันก็ได้
คิดอย่างนั้นเหรอ วันนั้นที่หมวยพูดกับนิว ว่าอาจจะมีใครสักคนที่ชอบนิวจริงๆคนนั้นหมายถึงหมวยใช่ไหม?